มาติดตามข่าวภาคเหนือกันต่อค่ะ
ครับในช่วงนี้จะพาไปที่จังหวัดแพร่นะครับเขาก็มีงานประเพณีทางพระพุทธศาสนานะครับโดยจังหวัดแพร่นะครับได้จัดงานทำบุญตากธัมม์ตานข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้าถือว่าเป็นแห่งเดียวในโลกนะครับ
ค่ะ
ที่วัดสูงเม่นอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้เปิดงานประเพณีตากธัมม์ตานข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้าประจำปี 2565 นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นประเพณีแห่งเดียวในโลกที่ทางจังหวัดแพร่ได้ร่วมกับวัดสูงเม่นได้จัดขึ้นโดยในปีนี้นะครับมีการเชื่อมโยงงานเข้ากับกิจกรรมรวมพลคนเกิดปีขานของจังหวัดแพร่หรือว่าปีเสือเนี่ยนะครับซึ่งพระธาตุช่อแฮก็เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีขานนะครับ
สำหรับงานประเพณีตากธัมม์ตานข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้าก็เป็นประเพณีแห่งเดียวในโลกนะคะที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะมีอายุไม่ต่ำกว่า 200 ปี ประกอบด้วยขบวนแห่ตากธัมม์ตานข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้าพิธีอัญเชิญคัมภีร์ใบลานชุดหลักธรรมปฐมฤกษ์คัมภีร์จากหอนิพพานมาสู่ลานธรรมเจดีย์หลวงปู่ครูบามหาเถรนะคะมีการประกวดทางศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นและการห่อคัมภีร์มะฮ่อมทันใจด้วยค่ะโอ้โหกิจกรรม
ครับก็เป็นประเพณีที่น่าสนใจนะครับที่ได้มีการสืบทอดกันมาครับบางที่อาจจะมีตาลข้าวใหม่บางที่อาจจะมีตาลหลัวหรือว่าตาล
ใช่ค่ะ ค่ะ